แล้วครูนางรำก็คืออะไรล่ะที่น้องที่เขาไหว้กันนะรูปร่างอะไร
ถ้าทางโน้นนะเข็มเห็นแต่พวกเขาตั้งพิณแคนโปงลางอย่างเงี้ยครับพระเจนใหญ่เครื่องครูเขาน่ะ
อ๋อไอ้เครื่องครูมันเครื่องดีดสีตีเป่าใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่โลโก้เหรอคะอาจารย์
ครู พระพิฆเนศป่ะ
ไม่ ไม่ใช่
มันต้องแบบลักษณะมันหัวโขนนั่น
หัวโขน
คือใครอะใครมาเป็นครูมัน
ครูศิลปะเหรออาจารย์ อะไรที่เขาใช้ครูศิลปะ
ครูศิลปะคือพวกไอ้นี้มั่งไอ้พิฆเนศนะ
พระพิฆเนศ
ของพราหมณ์เขาของ
พิฆเนศ
อ๋อ
ครับ
พราหมณ์เขา
ถาม
ไอ้ของไทยมันคืออะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวเข็มถามวงแกนอีสานมหาสารคาม
โขนเหรอ
ก็เอาอะไรมาไหว้เป็นครู
เป็นหัว
พ่อแก่
คนแก่ฤาษีอะไร
ครับพ่อแก่ครับว่ายังไงครับ
นั่นหนูเขาทำอะไรกัน
เอาลงค่ะอาจารย์
อ๋อลงไปเหรอ
ค่ะ
ไอ้นั่นกลับไปยังไง ไอ้ตายอดอะไรนะ
ยังค่ะอาจารย์
อ๋ออยู่ไง
เขาดูแลลง
ดูแลโรงกันนะ
พนักงานดูแลลง
เพื่อนรู้ ดีนะ
ฟังแล้วดูดี
ก็ทำไงอาจารย์ก็เป็นอย่างนั้นก็ต้องเฝ้าโรงแหละ
ก็ไม่รู้ญาติแก
ก็ ทำอะไรไม่ได้
อะไรไม่ได้ มลพิษเยอะจังเลยนะฮะ
โอ้โหเยอะอาจารย์ไอ้ใบนี่ก็เยอะใบล้างจืดอะไรลูกก็ปลูกเอาไว้เนี่ย
กินไม่หมดไม่ไหวเงี้ย
บอระเพ็ดก็เต็มไปหมด
สบายไม่มีอะไรเลยเข็มเนี่ยง่ายนิดเดียวครับ
ครับ
แค่ ฉันบอกว่าเนี่ยเขตใช้เนี่ยใช้ เนี่ยนะ
ครับ
แต่งเดี๋ยวมาแต่งนะ เดี๋ยวฉันบอกแบบนะไอ้นี่ฉันบอกให้แต่งเป็นองคุณเป็นจอมปลวกแปะให้ดีเจ้ามันเหมือนกับ ของฟางอะนะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าเหมือนกันเลยแล้วสบายเลยหินหน้าแล้วนี้ก็เอาแล้วมาคุณเลย รถวิ่งมาก็วิ่งไปจอดโน่นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ก็เวทีล้ำก็ได้ หรือว่าจะให้สวยนั่นก็คือเอากระดานนะตีตีล้อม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 เข้าเขตมัน เขตถ้าไม่ยอมเขตก็ ขุดดินเข้าเท่านั้นเนี่ยผมว่าบอกกันหน้าฝนทำนี่ให้มันเสร็จไปก่อนเถอะท่าน ทำให้มันได้ผลก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวฉันมาทำงานได้เองรอให้ทั้งหมดเสร็จก็จะมาทำ
ค่ะ โอ้โห
นี่แกมีจอบก็ถากเอาเลยอยากจะลำซ้อมก็เอาก็ได้เนี่ยได้เลยเนี่ยอยากลำซ้อมก็ได้เลย
ค่ะอาจารย์
ไม่เห็นมีอะไรเลย ซ้อมอ่ะซ้อมเอาให้ไอ้นี่มันออกมาสักหน่อยเนี่ย
อืม
ให้มันออกหน่อย
และอันนี้นะหลวงพ่อ อุ้ย มีจบอีก
อันนี้รถจอบรถมาเหมาะเลยเนี่ยเนาะ
ครับ
วิ่งเขาโน่นเลยใช่ไหม
มีไอ้นี่ไง
แล้วกล้องมานี่พอดีเลยใช่ไหมเนี่ย
สาธุ
ใช่ครับใช่
ซ้อมเข้าเย็นก็หัดซ้อมเข้า
ครับ
กล้องก็มีดีอ่ะ
สาธุ
เริ่มซ้อมแล้ว
ค่ะ
เปิดเครื่องเสียงก็อย่าให้ไปเปิดเครื่องเสียงอย่าไปฝั่งกันโน้นเขา
มือมีเครื่องบิน
ครับ
ไปกวนเขาเราเปิดก็ไปเงี้ยหัน เย็นก็หัดซ้อมเข้า
มันลืม
นครชัยวรหัดซ้อมแล้ว
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวพอมันดีอะไรขึ้นเนี่ยว่ายากแล้วโอ้โหเนี่ยที่ตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรเขาออกแบบมานะ เนี่ยต้นละ35,000นะไอ้ต้นนั้นน่ะ
โอ้
นายต้นเหลืองๆละ35,000มา
ค่ะ
อันนี้45,000เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยเนี่ย45,000เขาเอามาเนี่ยโอ้ขนาดนั่งอยู่ที่นี่แท้ เขาให้ปลาพิโลกมาเนี่ย จึงรู้อ่ะ แล้วค่อยมาวางแบบวางแปลนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะอาจารย์
วางแบบวางแปลนมันอยู่เนี่ย มันต้องมีอะไรมันมา แต่เราไม่รู้เอง
โอ้โห
เดี๋ยวดูฉากหลังก็สวยมากเลยนะ
ครับ
พอแต่งของคุณไปแล้วนะ
เนาะครับว่าใหญ่ๆนะครับเนาะเพราะว่าองค์คุณน่ะมันจะกลายเป็นเหมือนจอมปลวกเลยเนาะ
ก็สวย จอมปลวก ดีกองฟางอีก
ใช่ครับดีกองฟาง
มีคุณธรรมอยู่ในตัวเลย
ดูทน ค่ะอาจารย์
โอ้ เดี๋ยว มีอะไรแล้วชนะ
อืม
จะ
ไม้ ไอ้ไม้อะไรไม้ศาลพระภูมิยังก็ได้เป็นนี่ไป
แค่เป็น background หลังไปอีก
แบ็คเกราหลังให้
นั่นแหละไม้ใหญ่เดี๋ยวมันตั้งเขา เทียบมียกวางวางวางอุ้ย
โอ้โหเนาะ
อันนู้นยิ่งสวยนะอาจารย์ไอ้ตัวขอนไม้ที่มันแช่น้ำอะนะที่มันพี่
โอ้โห
ครับครับ
เอาขึ้นมานะอันนั้นงาม
เดี๋ยวว่าให้นี่แห้งแล้วจะเอาลงน้ำต่อเนี่ย
ค่ะอาจารย์
พอเริ่มมอดทีแล้วจะได้ไปไว้ต่อ มันไม่ได้แช่น้ำมันยุ่ยหมด มันมอดมันกินหมด
โหอันนู้นมันทีแรกมันนึกว่าจะเสียไม่เสียเลยพอลงน้ำมันไม่เสีย
โอ้ยิ่งแช่น้ำยิ่งดีอันนี้ก็เหมือนกันถ้าไปแช่น้ำเลยไม่ดี ต้องให้มอดมันจ่อให้ไปรู้ก่อน
อ๋อ
พอใส่น้ำปั๊บมันวิ่งเข้าถึงเนื้อเลย
เจ้าค่ะอาจารย์
ดี เหมือนปลาใส่เกลือถ้าเกิดว่าเราใส่เกลือปลาใหญ่ <coughs> ทำไปทำริ้ว <coughs> เกลือลงไม่ได้ สบายแล้วใครอยากจะเอาก็ ลำก็ลำแต่ไม่ได้อะไร เปิดโอกาสให้พวกแกอยากจะซ้อมฝึกกัน อยู่ตรงเนี้ยหัดซ้อมเพราะว่ามวยไม่มีซ้อมอ่ะ
เดี๋ยวมันมีมา
จะมีมั้ง
นางรำมาเดี๋ยว
นางรำมาเดี๋ยวมันก็มีมา
มันก็ต้องดูนางรำก่อน เพราะว่ามัน
อ๋อให้นางรำผ่านอีกแล้วเหรอเนี่ย
มันต้องให้นางรำพา
เอ้ยกู
เพราะให้นางรำพามันนักมวยที่จะมาว่าก็ลองดูก็ทำมาให้แล้วอ่ะ ของทำมาให้แล้วก็ลองดูกันสิ ลองจนไปเจอทางมันอ๋อมันอย่างนี้เอง
อาจารย์
ไม่มีใครรู้แล้ว รู้ถ้าขยะอยู่หน้าบ้านมันเยอะไปหน่อย
เยอะแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วไหมน่ะ
เก็บแล้วอันนี้มันมาใหม่เรื่อยพอญาติแวะมาเยอะ
มันมา ญาติแวะมาแล้ว นี่ครับ
กะเพราอาจารย์
กะเพรา
ค่ะ
โอเคไปเถอะตามสบายพวกแก
ค่ะ
ไปตามสบายนะครับ หรือว่าจะทำให้เข็มจะทำก็ทำได้เลยนะ
เดี๋ยวไปหาจอบมาบ่อหญ้าตรงนี้ บ่อหญ้าตรงนี้
เดี๋ยวเขียวพาไปเป็นไกด์ม้าก่อนนะครับ
พอไปใกล้ม้าไปถ่ายม้าก่อนไป
จ้าสาธุเจ้าค่ะ
ถ่ายม้าก่อน ก็จัดระบบได้เลยนะเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะเขตมันนะ
ตรงไหนครับเป็นยังไง
แต่ตอนนี้มาก่อนเนี่ยนะ
ครับ
มาเนี่ยทำมาแค่เนี้ยตรงไหนแล้วมันกว้างขนาดไหนมันอยู่ที่เราฉันจะไปรู้อะไรเวทีมันเด้อ
โอ
ห้รือจะเอาแค่นี้ก็ได้วืดมานี่
ก็ทำท่าทำทาง
แล้วก็ตรงเนี้ยวืดมานี่ก็ได้ก็ต้องถามหมดนะครับต้องถามหมดนะจ๊ะ
ใช่ครับอาจารย์ใหญ่ครับ
เดี๋ยวเฮียบเนี่ยเขามายกต่อไม้ไปริบริชาเอง
อ๋อ
มันจะได้เอาไป โอ้โหพอแล้วโยมมันใหญ่พอกว่าที่เราคิดอีก
เนาะ
ครับมันใหญ่
พอถึงเวลาแล้วมันสวยกว่าที่คิดอีกครับอาจารย์ใหญ่
ครับมันถึงเวลามันเป็นแล้ว เนี่ยเขาให้ย่ำถามลิเกเขาให้ย่ำนะให้ย่ำ
เนาะพี่ช้างเนาะ
แทงสีเสียง
เขาไม่ให้เทปูนนะต้องสั่งมาเลยมันจะเทปูนนะมันแพ้ เวลาย่ำให้ย่ำดิน
อืม
ให้ไอดินมันขึ้นไม่ได้ ลิเกบอกงั้นนะ ถึงว่ามันไม่ทำสักทีนะอ๋อมันทำแบบนี้มันบอกว่ามันล้ำไม่ได้เขาไปลองไปแล้วใช้ไม่ได้
อืม
เนี่ย background หลังเนี่ยโอ้โหอย่างดีเลยเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู
ทีนี้ก็เราก็ไม่ต้องมาช่วยกันพี่ชนะก็เอาอันนี้ขึ้นไปสูงอันนี้รอ
ครับสมได้แล้วจ้า
สุมสุมสุมผ่า
สมไปเลย
กวาด ใบไม้ใบเมยอะเนาะ กวาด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 ถู
สมไปเลย โอ้เสาบ้านนี้นะเสาบ้านนี้นะ
เหลือสามเสา ให้บอไปหมดแล้วใครมาเอาก็ให้ก็ไปหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยจัดตรงนี้ให้สวยเลยเนี่ย เนี่ยสองนะแต่งให้สวยเลย
เข็มไม่เอาที่พันขา
จะต้องไปหาฟางแล้วหาเนี่ยฟางมันก็ใส่สุม
ประคบแล้วท่านไม่พันเดี๋ยวค่อยไปหาผักก่อน มันซึมเข้าไปเลย น้ำยา
เนี่ยทาเนี่ยยัง
กังสดานอ่ะโอ้ไอ้นี่มากเลยเนี่ย
ดังเบาเลยเนี่ยอาจารย์ ที่มันบวมน่ะหนูเบาเลยเนี่ย
เงาแวบเลยอะ
เลย
ทีแรกมันปวดอ่ะ
เลย เนี่ยนี่ก็สุ่มก็ช้างว่างก็สุ่มพวกคุณก็ได้นะครับไม่ได้ว่าอะไร
อืม
มันมีไอ้เผานี่ไง ไปไม่ได้
โอ้แต่งแล้วไอ้ตรงแขวนเนี่ยนะครับว่าจะใหญ่เนาะโอ้ผุบผุบเนี่ยโอ้โห
ไปพาไปดูม้าพาไปดูม้า
ครับไปไอ้เข็มพาไปดูม้านะครับ
ไป จ้ะ
ดูม้ากันไป
ไปดูซาฟารีเบอร์นครชัยบวร
เออ
พี่เข็ม
ครับ
มาสลับมากันไหม
สั่ง ใส่ก็สั่งดูเต้
นะ โอเค
ไอ้นักรำมานักมวยจะมาเปล่า
เออ
อ้าว
นางรำ
แม่สำรวจยังแม่
ต้นไม้ไง
ต้นไม้ใหญ่
เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ม้าอยู่ฝั่งนี้ครับเอารถไปนะ
อ่า
เดี๋ยวพี่พาไปก่อน
อ่า
เราจะไปคอกม้ากันนะครับ
อ่ะ
รอเนี่ยค่ะมีโมโหจากทาง
ได้ครับได้ครับ จัดไปครับจัดไป
ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปคอกม้าภูริปัญโยนะครับ
ค่ะสาธุค่ะสาธุ